สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 27 เมษายน 2559 ค่ะ สำหรับการลงทุนทองคำวันนี้นะคะ เก็งกำไรในกรอบทิศทางขาขึ้น พยายามลดสถานะ short หรือปิดสถานะลง ทั้งนี้ให้หาจังหวะถือสถานะ long โดยเข้าซื้อบริเวณแนวรับที่ 1,235 เหรียญลงมา และปิดทำกำไรบริเวณแนวต้าน สำหรับนักลงทุนที่ถือ long position ไว้นะคะ การกำไรระยะสั้นรอซื้อบริเวณแนวรับ และปิดสถานะทำกำไรบริเวณแนวต้าน นักลงทุนที่ถือ short position ไว้นะคะหาจังหวะทยอยลดสถานะ หรือปิดสถานะลดความเสี่ยง สำหรับนี้แนวรับที่ 1 ที่ 1,235 เหรียญ แนวรับที่ 2 ที่ 1,230 เหรียญ แนวต้านที่ 1 อยู่ที่ 1,250 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 ที่ 1,255 เหรียญ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นท่ามกลางการอ่อนตัวของค่าเงินดอลลาร์ โดยค่าเงินยุโรปปรับตัวสูงขึ้นจากระดับ 1.1285 ดอลลาร์ต่อยูโร มาสู่ระดับ 1.1300 ดอลลาร์ต่อยูโร จึงทำให้ราคาทองคำตั้งแต่ช่วงบ่ายวานนี้ ค่อยๆ ปรับตัวสูงขึ้นตลอด และเมื่อคืนนี้ทำจุดสูงสุดบริเวณ 1,213 เหรียญ ขณะที่เปิดตลาดฮ่องกงเช้านี้บริเวณ 1,245 เหรียญ และค่าเงินบาทแข็งค่าลงมาจากบริเวณ 35.12 บาทต่อดอลลาร์ มาแถวระดับ 35.08 บาทต่อดอลลาร์ในเช้านี้ โดยคาดว่าค่าเงินบาทจะเคลื่อนไหวกรอบแคบรอประชุมเฟด และโดยทั่วไปตลาดยังคง คาดหมายว่าเฟดจะไม่ขึ้นดอกเบี้ย และต้องจับตาว่าถ้อยแถลงประชุมเฟดในค่ำคืนนี้จะเป็นไปในทิศทางไหน ขณะที่เมื่อวานนี้ข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐออกมาไม่ค่อยดีนักได้แก่ Core Durable Goods Order Durable Goods Order และ CB Consumer Confidence และเราติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 18นาฬิกานะคะ แล้วกลับมาบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ